จับเบอร์ได้หมายเลขกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับผู้เข้าประกวดนางนพมาศประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขององค์การบริหารส่วนตำบลในคลองบางปรากฏ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมา ณ ห้องประชุมขององค์การบริหารส่วนตำบลในคลองบางปรากฏ นายเฉลิมศักดิ์จันจีน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลในคลองบางปรากฏ ได้เป็นประธานในการประชุมแถลงข่าว พร้อมด้วยเหล่าสาวงามผู้เข้าประกวด และทีมงานจัดงานวันลอยกระทง ได้ประชุมแถลงข่าว ถึงการจัดงานวันลอยกระทง ที่จะจัดขึ้นในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ ณ บริเวณสถานที่ขององค์การบริหารส่วนตำบลในคลองบางปรากฏ ทั้งนี้ผู้เข้าประกวดยังได้ทำการจับเบอร์ ได้หมายเลขครบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว การจัดงานประกวดนางนพมาศถือเป็นปีแรกขององค์การบริหารส่วนตำบลในคลองบางปรากฏที่จัดขึ้นนะครับ โดยชิงเงินรางวัลรวมมูลค่ากว่า หกหมื่น บาทด้วยกัน และนอกจากนั้นนะครับ ยังมีการประกวดกระทงสวยงาม กระทงความคิดสร้างสรรค์ และชมการแสดงของเด็กนักเรียน รำวงย้อนยุค พลุตะการตาภายในงานอีกด้วย
ปีนี้องค์การบริหารส่วนตำบลในคลองบางปรากฏจัดเป็นปีแรกครับก็อยากเชิญชวนพี่น้องมาร่วมกัน ทุกอย่างก็มีเงินรางวัลทั้งหมดโดยเฉพาะนางนพมาศนะครับรางวัลที่หนึ่งก็ สามหมื่น บาทรองลงมา สองหมื่น หนึ่งหมื่น นะครับแล้วก็มีรางวัลขวัญใจ ส่วนกระทงสวยงามและความคิดสร้างสรรค์ผู้ชนะเลิศก็ หมื่นห้าหมื่น หนึ่งหมื่น แล้วก็ ห้าพัน ก็ทุกรายการประกวดก็มีเงินรางวัลให้รวมให้ทั้งสิ้นนะครับก็อยากจะให้พี่น้องเข้ามาร่วมกิจกรรมตรงนี้ปีๆต่อๆไปจะได้มีกำลังใจในการจัด
มาร่วมชมร่วมเชียร์ให้กำลังใจกันได้นะครับอ้อและอย่าลืมนะครับ เตรียมใส่หน้ากากอนามัยมาด้วย แล้วพบกันนะครับ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ มาลอยกระทงกันที่องค์การบริหารส่วนตำบลในคลองบางปรากฏกันนะครับ